ตายแล้ว
เออ ยกว่าชนหรอก
ชนไม่เป็นไรนะเอาไนท์รับ ชนก็ไนท์โดนคนเดียว ซีดรอด
ไม่เกี่ยวเลยยุ่ง
ลงกลับบ้านเดินกลับบ้านไป แค่มีเธอก็พอไม่ต้องการสิ่งของใด แค่มีเธอก็ ก็ คงไปทั้งหัวใจ เอ้ย มือไหนอะบังกระจก จะถ่ายทำไม
ไม่ขายอะไรมะม่วง
หึ มันบังกระจก
เมื่อกี้มันตอนกลับมาสิบบาท แสดงว่าแปดสามมันเลย
หืม
แสดงว่าแปดสามมันตอนกลับมาสิบบาทเอง
แล้วซื้อตลาดเท่าไหร่
แปดสิบ เมื่อเช้าแปดสิบธรรมดาเจ็ดห้าแต่ว่าไก่มันขึ้นนี่ที่นี่ก็มันขึ้นมันก่อนเรามาซื้อที่นี่แปดเอ็ดใช่ไหม ถึงตลาด
มันก็ขึ้นเหมือนกันหมดอะไรงั้นนะ
อืมมันเอาขึ้นเหมือนกันหมดเลย
ประตูดังจัง
ดังอยู่บ้านกันนะ
เออ เปิดทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก็ใกล้ถึงบ้านแล้ว
รำคาญ เปิดประตูแล้วปิดใหม่ดิ
มันไม่มีลูกยางอ่ะ
เปิดของน้องด้วย
เอาไป เอาปิดปิดปิด
ปิดแรงๆ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวดูมือน้อง
เอา เอาดูดังไหม
ไม่เคยเข้าใจเรื่องที่ รักพี่ต้องรักจังเลย เจ้าชู
สิบห้าอัน สิบห้าอัน
้ มีก็แต่
สิบอันยี่สิบสามร้อย
บังกระจุก
น่องมันน่องมันได้ สิบห้าอันน่องมันก็ได้สามร้อยแล้วใช่ไหมสิ
อะไรอันเท่าไหร่อ่ะ
น่องมันได้สามร้อยแล้วสะโพกมันอันละยี่สิบห้า สิบห้าอัน สิบอันสองร้อยห้าสิบ อีกห้าอัน อันร้อยยี่สิบห้า
ได้เพิ่มมาสามร้อยห้าสิบเป็นหกร้อยห้าสิบ
ทั้งหมดนะ
ทั้งหมดได้
หกร้อยห้าสิบเราซื้อไปสามร้อยแปดสิบ
ใช่ปะห้าห้ายี่สิบห้า ไม่ใช่สิ ห้า ห้าคูณสิบห้า เจ็ดสิบห้า หกร้อยเจ็ดสิบห้า
แต่พวกมันยี่สิบห้า
หกร้อยเจ็ดสิบห้า
สิบห้าอันทั้งหมดแม่เอามาสิบห้าอัน สิบห้าอันตกสามสิบอันน่ะ ใช่ไหมสามสิบอัน
ได้กำไร
น่องน่องมันได้สามร้อยแล้ว
ได้กำไรไหมเนี่ย
ไอ้ได้มันได้เลย
ได้น้อย
เออ
ค่าปงค่าแป้งค่าน้ำมัน
น้องน่องมันได้สักอันน่ะน้องน้องมันได้สามร้อยแล้ว
ค่าขาย
ว่า
สาธยาจากใจจะไม่ไปไหนแน่นอน
ไหนเหนียวตรงไหนตรงไหนที่เราซื้อเหนียวนะ
เลี้ยวซ้าย
มันร้อนแต่ก็พอพอไม่ทิ้งทิ้งทิ้ง จะดูแลและเป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้
นี่อ่ะโอ้ตรงนี้เองเหรอ
จะรัก
มาโลเท่าไหร่อ่ะ
ข้าวเหนียวเขี้ยวงู
เออโลเท่าไหร่
สามสาม
เออเอาสามสามมัน สามสาม
หอมลงไปเถอะ
เอาเปิดได้ไง
โอ้ยฝนยังตกอยู่เลย
ลงลง
ให้หอมไปเถอะแม่
เออ
ขาร้อนอ่ะ ซีพาไปหน่อยวันที่ยี่สิบ เซต พาไปหน่อยวันที่ยี่สิบ
ไปไหน
ไปตลาด อะไรนะ
เหม็นจะตายตัวเองเนี่ย
ทองเจริญ ที่มันอยู่ทางสันตะพลอ่ะ เออ อ๋อ
อะไร
เปล่า
ร้องทำไม
กอดไม่ถอดแขนนะฮะพี่ก๊อตจักรพันธ์ครับ สัลลักยา หนุ่มอานัทนะฮะปริศนาเพลงฮิตประจำวันนี้ ใครที่มีชื่อคำผวนและเขาคนนี้เนี่ยเป็นดีเจเป็นนักร้องเดี๋ยวเขาจะไปมอบความสุขวันเสาร์ที่ยี่สิบนี้ที่อุดรธานีเด้อพี่น้องนะฮะเขามีชื่อคำผวนว่า หลันวัชเซ่
มาเลย ต้องแวะซื้อข้าวเหนียวแล้วซื้อพอแล้ว
ผมไม่เก่งเลยเหรอ โอ้พี่อยากเล่นแต่พี่ไม่เป็น
ไปเห็นนะเดี๋ยวไปเช็คนักโลนึงแป๊บเดียว
ทำไงดีอ่ะผมจะเทรนยังไงดีผมจะสอนพี่ๆเขายังไงดีเอ้ย แหมทำไม้ทำมือทำปาก
โอ้ยลมแรงลมแรง
เฮ้ยยายไม่ใช่มึงยายตีเกินนะ
สี่โมงสี่โมงเกือบห้าโมงแล้วก็ได้นั่นเนี่ยโตแล้ว
กระจก
เพราะข้าวเหนียวไก่มันยังเยอะ
ไม่ใช่กลับไปหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วก็ดี
รัก เขาเองรอ อยู่คนหัวปีถ้าไม่มีพ่อ แล้วพี่จะขอรับเอง ติว่าพี่จนเจ้าจนนี้ แล้วเศรษฐีเป็นไง ทำสม หรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัย จะเออเออ มันเจ็บใจ ไหมน้อง
เดี๋ยวต้มน้ำร้อนที่เราเนี่ยเดี๋ยว
กลับมาสิเถิดคนด
นึ่งตรงนั้นไหนหีมดก็หมดไปเลยแก๊ส
รักพี่นี้ต่อ ยอมรับเอง เวงรอ อยู่ ปีถ้าไม่มีพ่อ อืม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  อืม
ไปลง ตามกันจริง